มนุษย์เรานี่ มันมีความสามารถพิเศษ นะ พิเศษอะไร นะเป็นสัตว์โลกที่มีความสามารถพิเศษ พิเศษในทางอะไร นะ ในทางดีก็คือพัฒนาชีวิต ให้พ้นทุกข์ได้ ก็คือเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดได้ นะทำนองเดียวกัน ก็พัฒนาความชั่วได้เหมือนกันลงได้ถึงนรกได้ มี อันเดียว นอกนั้นเขาก็เป็นไปตามกรรม ไม่สามารถพัฒนาได้หมดบุญแล้วก็ลงหรือขึ้นก็ตามแต่ ถ้าอยู่ต่ำก็ขึ้นถ้าอยู่บนก็ลง ลงมาสู่ส่วนกลางเป็นมนุษย์เราเนี่ย ให้โอกาสที่มาจะพัฒนา จะเลือกทางไหน เพราะเรามีความสามารถ ไม่เหมือนสัตว์อื่นสัตว์อื่นไม่มีความสามารถในการพัฒนาชีวิต เทวดาพรหม ได้แต่ความสุขเฉยๆแต่อยากดีกว่านั้นก็อยากก็ทำไม่ได้ มนุษย์เราอยากเป็นอะไรล่ะ อยากดีอยากเป็นพระอรหันต์นะเอาก็ พระเจ้าให้ทางเดินแล้วศีลสมาธิปัญญาพัฒนาไปให้สมบูรณ์ปั๊บสมบูรณ์ปั๊บก็เป็นพระอรหันต์ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้มันทุกข์ใช่ไหม หรือใครบอกว่าโอ้ยไอ้นี่ไม่ดีอยากลงต่ำก็ได้ ศีลเนี่ย ศีลทั้งห้าเนี่ย ล่วงละเมิดศีลทั้งห้าทุกข้อไป แต่ละข้อก็ลงอยู่แล้ว ฆ่าสัตว์ตัดรอนชีวิตเขา ข้อแรกข้อที่สองก็ลักทรัพย์เขาอะไรเนี่ยอันนี้พาไปลงนรกทั้งนั้น พาไปแยกเลย นะมีทางเดินแล้วอันนี้เราจะเลือกทางไหนล่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกทางดีแหละใช่ไหมก็คือพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นแต่นี่วิธีพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นเนี่ย ใครอ่ะ ที่รู้จักวิธีพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้น นะ พวกนักปราชญ์ทั้งหลายก็เสนอวิธีหมดเจ้าลัทธิทั้งหลายเลยมาเนี่ยแล้วส่วนสุดท้าย เป็นไปตามนั้นไหม พัฒนาชีวิตไปตามนั้นไหม ก็เหมือนกับเราเนี่ย เป็นข้าราชการอะไรต่างๆก็รับพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่า นะยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งหากินมากเท่านั้น มันดีขึ้นไหมล่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีไหม ถ้าอย่างที่ดีประเทศไทยดีแล้วอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ใช่ไหมล่ะเพราะอะไร เพราะเราพัฒนาไม่ถูก วิธีการกับพระพุทธเจ้า ถ้ารู้จักมนุษย์ดีที่สุดใครรู้จักมนุษย์ดีที่สุด แม้กระทั่งทางนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดก็ไม่รู้ว่ามนุษย์มันเกิดมายังไง ก็เลยกำลังถามดูว่าเกิดมาไงเอาเชื้อของผู้หญิงผู้ชายผสมกันแล้วก็เกิดโอ้ยไอ้นั่นมัน ยังเข้าใจไม่ถูก ถามแล้วจิตมันมายังไงมาเกิดมายังไงจิตมาจากไหน เชื้อของพ่อแม่มีจิตเหรอ จิตมันมายังไง ใช่ไหมมันต้องผสมกันลองไปดูอ่านพระพุทธเจ้าท่านให้คำนี้หมด ให้ความรู้ไว้หมดแล้ว เราไม่เชื่อเราไปเชื่อความรู้ตะวันตกความรู้ตกเขารู้จักอะไร รู้จักแค่ทำมาหากิน แล้วก็มีอะไรที่จะทำเป็นอาวุธได้ก็ไปข่มขี่เขาไปล่าเมืองขึ้นเขา พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้นไหม นะ เป็นมนุษย์เราก็ไม่รู้จักมีความสามารถพิเศษแต่เขาไม่ใช้ความสามารถพิเศษไปในทางที่ถูก มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ อีกต่อไปนี้เรื่อง ความสามารถพิเศษมีทรัพยากรอะไรก็เข้ามาถลุงหมด มันก็เลยเกิดเป็นเงินเฟ้อขึ้นมา แปลงทรัพยากรเป็นเงินหมดเงินก็เลยเยอะแล้วเงินไปอยู่ที่ไหน ก็ไปอยู่ที่พวกนายทุนที่เขาสร้างอะไรต่างๆ ทีนี้ผู้บริโภคประชาชนทั่วไปเป็นผู้บริโภค เป็นไง ตอนนี้เงินก็หายาก แล้วว่าเศรษฐกิจจะดียังไง2 วันนี้ <laughs> แบงก์ชาติที่ไปมอบทอง เขาบอกพายุกำลังมา พายุเศรษฐกิจกำลังมาประเทศไทย พอดูที่เรา จะได้เงิน เอามา เงินทองที่มัน จะเป็นภาษีได้เนี่ยมันมีอะไรอะที่จะเอามาเป็นภาษีได้ นะมีทรัพยากรอะไร ที่เราจะหาอยู่หากินได้ที่จะได้เงินได้ทองรัฐจะได้ภาษีมาที่จะเลี้ยงดูประชาชนหรือเลี้ยงดูข้าราชการโดยเฉพาะระบบราชการ ถ้ามันเกิดภาวะตอนสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครอง สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เราจะอยู่กันยังไง เตรียมที่จะเผชิญปัญหากันหรือยัง ปัญหาทางเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนมันมีทั้งนั้นพวกข้าราชการก็พวกบำรุงบำนาญก็จะได้คิดว่าเราจะมีบำนาญไปตลอดนะ ผู้พิพากษาเขาก็บ่นว่าเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ไว้ถ้าเกิดไม่มีรัฐบาลไม่มีเงินไม่จ่าย บำนาญเนี่ยเราจะอยู่กันยังไงวะ คิดไปล่วงหน้าแล้ว เราจะอยู่ยังไง ประเทศไทยนี้โชคดี เพราะสิ่งที่เราจะหาได้ที่ตามความจำเป็นของมนุษย์ก็คืออาหาร เราสร้างอาหารได้ไหม โบราณเขามายังไงเขามีเงินหรือเปล่า ลองถามเนี่ยปู่ย่าตายายสองคนเนี่ยที่อายุมากที่สุดเนี่ย ถามดูว่าตอนสมัยเด็กๆมีเงินไหม ไม่มี เงินหายากจะตาย ข้าวของก็หายาก แต่มารุ่นนี้นี่เอาทรัพยากรมาใช้กัน แล้วผิดเป็นเงินเป็นทองกันมาเงินล้นโลก เงินล้นโลกเงินไม่ได้เอาไปลงทุนหรือไปทำอะไรได้มันก็จะกลายเป็นเงินไม่มีค่าเงินเฟ้อ นะ ประเทศไทยโชคดีนะที่หลวงตาท่าน นั่นคลังหลวงไว้ได้นะ ถ้าเอาเงินคลังหลวงไปใช้ ค่าเงินมันก็จะลดลงอย่างเร็วเลย เพราะนั้นข้าวของก็จะแพงอย่างมาก แต่ตอนนี้เขาก็เล่นเรื่องภาษีกันใช่ไหม อเมริกันกันเล่นกับประเทศต่างๆ มันจะทำให้ของแพงขึ้นอีกเยอะ เมื่อของแพงขึ้นแล้วใครจะสั่งซื้อของ เราก็ส่งออกไม่ได้เพราะนั้นไม่ได้เงินตราต่างประเทศมา เพื่อจะค้ำเงินบาทให้มันสูงขึ้นมันกลายเป็น ลดเงินบาทลงไปอีกเพราะนั้นมันยิ่งจะทุกข์ยากมากขึ้น เพราะนั้นที่เขาให้ผู้ให้นักเรียนเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเพื่อจะได้เข้าใจ ภาวะการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจมันเป็นยังไง มันมีผลยังไงเราจะแก้ไขยังไง ทีนี้เราดูไม่เห็นมีใครคิดจะอะไร ไม่เห็นคิดจะแก้อะไรจะทำยังไง นะ คิดจะหาเงินโดยการเปิดบ่อนเหรอ เปิดบ่อนเหรอ นะ ไอ้บ่อนมันคืออะไร พุทธเจ้าท่านสรรเสริญเลยคุณทำสิ่งที่ไม่ดีให้ลูกหลานได้เห็นเนี่ย มันก็ชินชาสิถือเรื่องการพนันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเป็นไง ไฟไหม้ยังไม่ เท่ากับโบราณเราใช่ไหมไฟไหม้ยังไม่เท่ากับติดพนันใช่ไหม ติดพนันมันหมดเลยใช่ไหมไฟไหม้มันยังเหลือที่ดิน ใช่ป่ะ มันยังเหลือที่ดิน แต่ผีพนันนี่ เจอมาเยอะเดี๋ยวนี้พนันเยอะแยะมา วันก่อนหลวงปู่บุญมีก็มาพูดขณะเป็นหมอ พนัน จนหมดเนื้อหมดตัวใจต่างๆถึงขนาดจะไปลักเหล็กลักอะไรไปก็ไปขาย เพราะนั้นเรา จะต้องพัฒนาชีวิตให้ไปในทางที่ถูก พระเจ้าทั้งให้แล้วเป็นวิธีการที่เก่าแก่ที่สุดใครพัฒนาก็ได้อย่างนั้น เห็นไหม ครูบาอาจารย์เราทั้งหลายแหละพัฒนาชีวิตจนถึงที่สุดไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดให้มัน เป็นทุกข์เพราะเราอยากอะไรอยากอมตะใช่ไหมสมัยก่อนนี้คิดจะหายาอะไรดีวะหาสารเคมีอะไรดีวะมันจึงจะ ทำให้ เป็นอมตะ พระเจ้าบอกว่าอมตะอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้ตัวที่อมตะมันคืออะไรมันคือกิเลสที่อยู่ในจิตเราอวิชชา มันนั้นจัดการไงตัวนี้มันก็เป็นอมตะ หมายก่อนในนักวิทยาศาสตร์ก็คิดกัน หา ยามาที่ดองมัมมี่ไปก็เพื่อนี่แหละ เพื่อจะเป็นอมตะมันอมตะไม่ได้คล้ายๆมัมมี่จะฟื้นขึ้นมาอีก ก็เป็นความคาด เฉยๆไม่ใช่ความจริง แต่พระเจ้าท่านเห็นความจริงทำไมพระเจ้าท่านเห็นความจริงเพราะพัฒนา ไอ้อะไรความรู้อะไรที่มันขวางความรู้เนี่ย ท่านกำจัดมันไปหมดก็คือกิเลสมันขวางความรู้จริงเรา พอขจัดกิเลสปั๊บมันก็เลยรู้ ทั่ว รู้รอบรู้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นพระเจ้า 2,500 กว่าปีมีใครพิสูจน์ว่าพระเจ้าพูดผิด มีไหม มีแต่ใครปฏิบัติก็มีแต่จริงไว้จริงไว้จริงไว้ใช่ไหม อย่างเดี๋ยวนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องไปพึ่ง ความรู้ของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องไอ้สิ่งที่มันเล็กมากๆมากที่ตามองไม่เห็นเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่เห็น มันต้องพัฒนาด้วยจิต จิตเนี่ยมันมีความสามารถยิ่งกว่าตา แต่ต้องพัฒนามันก็โดยอาศัยสติสมาธิปัญญา ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปัญญา พอดีวันนี้ครูเกษียณมาเยอะ พวกเรา เราปลดเกษียณกันก่อน มันก็เลยพลาดไม่ได้สอนเด็กในทางที่ถูก สอนแก่เขาให้ทำมาหากินเฉยๆไม่ได้สอนให้เขามีสติมีปัญญาที่รู้อะไรดีอะไรชั่ว ใช่ไหมล่ะแล้วก็ปกครองเองไม่ให้ทุกข์ได้ ไม่ได้สอนก็คือศีลสมาธิปัญญา เราไม่ได้ฝึกได้อะไรกัน คนบอกก็มีสมัยก่อนเขาเรียนศีลธรรมหน้าที่ศีลธรรมเราก็เคยสอนมาแล้วมันไม่ใช่ เรื่องของศาสนาเป็นเรื่องของการฝึก รู้มานิดเดียว อย่างสมัยหลวงปู่ชอบเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกอาจารย์มั่นบอกพุทโธ พุทโธไปทุพาจิตรวมมันก็ไปรู้เห็นอะไรอาจารย์มั่นบอกเอาไปพิจารณาเรา ร่างกายเราดูที่ว่ามันเป็นของเราจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นของเราบอกอย่าแก่ที่อย่าเจ็บอย่าตาย แล้วบังคับมันได้ไหมเมื่อบังคับไม่ได้มันก็ไม่ใช่ของเราเป็นของยืมใช้ของยืมมาจากพ่อแม่ให้มาแค่นั้นเอง พอถึงเวลาเขาก็เอาคืนไป แต่ใจเรามันเป็นของเราจริง เราเคยให้อาหารใจเราไหมล่ะ อาหารใจเราก็คือสติสมาธิปัญญา เคยให้ไหมไม่เคยให้ ไม่ให้มันก็ต้องทุกข์แหละเพราะไม่ปัญญาไม่เข้าใจ เห็นใครเขาว่าไอ้ดีก็ดีมันดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เคยทดลอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความสามารถพิเศษก็ต้องใช้ความสามารถ ให้ถูก เราเริ่มต้นได้ทุกอายุนะไม่ใช่รู้แล้วก็ทำซะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีความหมายอะไรมีอายุน้อยอายุมากก็มีความหมายอะไร มีลูกศิษย์กอเขาสวนหลวงเลย เขาสวนหลวงกอเขาสวนหลวงที่เป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ ชื่อกีนามกุลนายน อยู่ที่ราชบุรี นั่นแหละเขามีอุบาย เห็น คือเนื่องจากพระพุทธบัติ พ้นไปแล้ว ก็เลยเห็นลุงกับป้า อยู่ก็อยากจะโปรดลุงป้าก็นี่มีอุบายก็เลยจะไปอยู่ภูเขาเมื่อก่อนอยู่ในตลาดราชบุรีแล้วจะไปอยู่ภูเขา เมื่อก่อนเป็นป่าเนี่ยปี80 กว่าใช่ไหมมันเป็นแต่ป่าทั้งนั้นน่ะมีเสือมีช้างมีอะไรต่างๆทำไงก็ต้องหาคนไป เป็นเพื่อนก็เลยเอาลุงกับป้าไปเป็นเพื่อน นะ เป็นเพื่อนอยู่ภูเขา ลุงป้าไปก็พอดีก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาจะตามไปก็ไปฟังท่านก็จะสอนนั่นนู่นนี่แกก็นั่งสอนแล้วก็นั่งทำไปด้วย เริ่มต้นเมื่ออายุ73 ปี แต่ผลสุดท้ายก็พ้นทุกข์ไป ด้วยอายุ90 กว่าปี เพราะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับวัยนะ วัยไหนก็ได้ปฏิบัติได้หมด ใช่ไหมภาวนาได้หมด บุญที่เราจะต้องทำทานศีลภาวนาพระพุทธเจ้าให้แล้ว ถ้าเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็ทำซะแต่ถ้าใครทำที่สุดปั๊บก็จบ ไม่ต้องไปเกิดก็เป็นอมตะไป ก็จะมีแต่อะไรที่อะไรนิพพานเนี่ยนิพพามังปรมังสุขัง นิพพานสุขอย่างยิ่งนะ ไม่มีอะไรสุขเท่า เพราะอะไรเพราะเอาไอ้ตัวที่มันไม่พาไป ภัยสุขพาไปทุกข์ก็คืออวิชชาออก จัดการกับอวิชชาที่อยู่ในจิตเราออก ก็โดยสายศีลสมาธิปัญญานี่แหละพัฒนาไปมากๆเข้าใจมาก ศีลพวกศีลต่างๆก็ดีขึ้นกิเลสก็ฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงเพราะไม่ได้รับอาหารไม่เคยตามใจไหมใช่ไหมมันอยากไปเที่ยวนี่นี่กูไม่ไป ใช่ไหมดัดมันไอ้ดัดความอยากเราเนี่ยก็คือความอยากเราก็คือกิเลส ใช่ไหม ก็ดัดมันเนี่ยมันอยากจะให้ทำนี่กูไม่ทำ อะไรเงี้ย แล้วมันก็จะ กิเลสมันก็ไม่ได้รับการบำรุงมันก็ ฝ่อไปเรื่อยไปเรื่อยตรงสุดท้ายก็ ขาดไปหายไป จากจิตเรา ทำไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าจะบอกว่าต้องฝึกอยู่ตลอดหยุดไม่ได้เพราะกิเลสถ้ากิเลสไม่หมดกิเลสมันทำงานตลอด มันเล่นเราตลอด แล้วกิเลสละเอียดเนี่ยมันจะเป็นกิเลส ที่ความสุข ไม่ใช่กิเลสที่ทุกข์ มันจะต่างกันกิเลสละเอียดเพราะกิเลสไม่ใช่ว่ามันให้แต่ ความทุกข์มันให้ความสุขด้วยแต่สุขไม่แท้จริง สุขชั่วคราว สุขไม่แท้จริงสุขไม่ถาวร เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสกันทั้งนั้นนะไปฝึกปฏิบัติกันนะโดยเฉพาะผู้ปลดเกษียณเนี่ยอย่าไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรอีก ทำเตรียมภพใหม่ให้มันดี ภพใหม่ไม่ดีแล้วมันจะทุกข์ยิ่งกว่านี้อีก เพราะเป็นมนุษย์เท่านั้นที่สามารถที่พัฒนา ความสุขได้ สัตว์อื่นทำไม่ได้ เพราะนั้นที่ก็บอกว่าเกิดเป็นมนุษย์ที่ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วแล้วยิ่งในเกิดในแดนที่สั่งสอนถูก ยิ่งดีก็คือแดนพุทธศาสนา ศาสนาอื่นเขาสอนก็ยังไม่ถึงที่สุด สอนยังเก่งแค่ไปแค่ระดับแค่เทวดาก็สูงกว่าเราชั้นเดียว ยังไม่สุด รับพร ยะถาวริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมา เตภวัตวันตรายโย สุขี ทิคายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวะสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต